ไฟแสนนะครับ
ครับ พี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับให้ความสนใจไปฐานบั้งไฟแสนนะครับ โดยการสนับสนุนของทีมงานสัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับข้องสัมว่านะครับ มอบความไว้วางใจกับทีมงานแอ๊ดเทวดาเป็นผู้สร้างสรรค์ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับติดตาม สัญญาณธงครับ ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานสัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์บวกแอ๊ดเทวดา จงโชคดี3 2 1ไป ดันไปลูกอย่าหยุดอย่าหยุดลูกอย่าหยุด งามหูงามตาครับบังนี่ เนียนนะครับบังนี่เนียนการเดินทางถือว่าสุดยอดนะครับ เนียนเป็นเนียน ล้างไปลูก ลากไป ล้างให้สะอาด บังไฟเมืองกับติดละ คนติดตลอดครับ หางดี วางตัวเต็มลำเลยนะครับบางนี่นะครับทีมงานแอดเทวดานะครับโดยการสนับสนุนของ สัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับจากคลองสามวา ช่องฟ้าแจ้งครับนั่นคือตำแหน่งหาง
ต้องแรกจะไปแล้วเนี่ย
เบานะครับบางนี่ ลงแล้วนะครับสำหรับบังไฟหน้า3465นะครับ367 465ปล่อยก้นบางๆมาอีกนะครับปล่อยก้นบางๆมาอีก เที่ยวผุดเที่ยวโพครับ เนื่องจากมีเมฆรบกวน บางล่างๆ แล้วก็หลุดออกมาครับยังคงเดิมครับน้ำหนักหาง เบาดีครับปล่อยควนออกมาอีกแล้ว หัวด้านซ้ายหางด้านขวาครับ วางตัวได้เต็มลำ ปากขาวนะครับเป็นส่วนน้ำเงินบางๆครับนั่นคือตำแหน่งหาง สัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์ หันหัวมาหาเฮานะครับยิ้มเป้ยๆนะครับ แทบจะบ่ขยับเลยนะครับแทบจะบ่ขยับเลย แทบจะบ่ขยับนะครับน้ำหนักหางถือว่าสุดยอดนะครับ ศีรษะหางจากบ้านหัวเมืองครับ เอาเมฆไหลกรบเลยบัดนี้ ก่อนใหญ่นะครับก่อนขาวใหญ่เลยนะครับ
ขาดแล้ว 06
เมฆไหลกรบนะครับ200ผ่านไปครับ ต่อไปขึ้นเมฆ ต่อไปต่อไป ลอยมาหอดหางบังไฟแล้วมาหยุด ลอยไปความเร็ว
เมฆคือต่ำใช่ไหม
ตอนนี้ครับ กำลังทำเวลานะครับหลังมันเมฆกลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปฟังน้ำหนักหางนั้นถือว่าสุดยอดนะครับเบาเป็นเบา240ผ่านไปครับ บางน้อยนั้นเตรียมนะครับบางน้อยเตรียม
ต่ำอันตรายเลย
บังไฟแสนนะครับ260ผ่านไปครับ ออกจุดใดนะครับ เมฆก้อนนี้ต่ำเหลือเกิน แล้วก็ลอยตัวซ่านะครับเคลื่อนตัวซ่านะครับเมฆ กลุ่มนี้นะครับ สัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์ครับการสนับสนุน มอบความมั่นใจให้กับทีมงานแอปเทวดานะครับเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน300กับผ่านแล้วนะครับ
300
ออกมายิ้มเป้ยจังหวะนึงก็เข้าไปบังอีกนะครับ บังก้อนไต้แล้วบัดนี้ เขาช่องน้ำเงินไต่ก้อนกันเลยเนาะ ออกมาแล้วนะครับเบาเหมือนเดิมนะครับ
ไปละ
เบาเหมือนเดิม เที่ยวบังเที่ยวโพนะครับ นะเขาให้ช่องน้ำเงินนี่ละเดี๋ยวก็ออกมา ออกมาแล้วนะครับเป็นฝาขาวไล่บางนะครับพี่น้องสังเกตต้นกลุ่มนวลๆใหญ่ๆนะครับ จะมีกลุ่มฝาขาวไล่บางนะครับรองรับอยู่มาถึงหัวโหนขาวๆนะครับเป็นช่องน้ำเงินมากๆหางเบียดด้านซ้ายนะครับ เอาเขาไปบังก้อนนี่นะครับก้อนใหญ่มาเนี่ย บังก้อนใหญ่นะครับนี่380พันไปครับ
โอ้380
สีเท่าไหร่นั่นน่ะ บังก่อนใหญ่นะครับบังก่อนใหญ่ก่อนสุดท้ายนี่กลุ่มมีใหญ่นี่ องศาซ้ำนี่นะครับบังแล้วบังอีกนะครับ410พันไปครับ
410
ออกมาแล้วครับกลางกลุ่มเลยครับใต้ก้อนดำๆนี่ นี่ตาเป้าครับนี่กลุ่มดำๆกลุ่มสุดท้ายนี่ก็จะถึงไปไหมนี่ ห้องรองอยู่นี่ หลุดลงมาครับเป็นจุดน้อยๆดำๆรองรับอยู่ครับหางเบียดด้านขวา รับไปไม่สูงนะครับ
ปรับต้นไม้
แต่จังหวะสีตาม
นี่เขาสีต่ำๆ
เพราะว่าไปไม่สูงครับ
ซื่อ
ครึ่งทาง
อันนี้ทายซื่อ
โยกระดับครับองศาต่ำๆสุดท้ายครับวีดตึง ตกเป็นที่เรียบร้อยครับ สัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับทำเวลาได้
400
448
448